จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าที่มีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โอเค เอาออกเร็ว โอเค เอาออกแล้วใช่ไหม เลือกแบบนี้แล้วก็เข้าไปเล่นในเกมกันเลย โฆษณามานะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เหรอ ไอเราเคยเล่นไปแล้วนะคะ ตอนที่เราปราบซอมบี้ไปเมื่อวันนั้นนะ วันนี้เราจะมาทำคลิปฆ่าคนในโรงเรียนนะคะ เราจะเอาระเบิดเนี่ยวิ่งไปวางไว้ตรงหน้าโรงเรียนเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะต้อง ให้ระเบิดเลยนะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับห้องพักครูนะคะ ก็คือห้องตรงนี้เลย มีตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็วางระเบิดไว้ เดี๋ยวเรา จะรอคนมาตรงนี้ให้เยอะๆเลยนะ รวมถึงคุณครูด้วยเนาะ เราต้องอยู่ห่างๆเข้าไว้นะคะ อ่ะพร้อมนะ กด B ไปพร้อมกันอ่ะ A B ไป แตกหมด เราสามารถก้มดูได้นะคะศพเป็นไงบ้าง เฮ้ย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  ลืมไปว่าที่นี่มีหมอด้วย เดี๋ยวเราต้องไปฆ่าทุกคนกันนะคะ เราจะมาทำทริปฆ่าทุกคนกันนะ มันก็ต้องมีฆ่ากันบ้างแหละนะ นะ นั่นผู้หญิงคนนั้นนะคะมา หลังเพื่อนเลยเนาะ ก็จะต้องโดน เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า นี่ไง โอเคเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาศพไปแอบก่อน ศพนะคะเอาศพไปแอบก่อน เฮ้ย ไม่มีคนเห็น ไหนใครเห็น อ๋อไอสองตัวนั้นเหรอ มานี่ดิ แกต้องตาย แกต้องตาย เฮ้ย ตำรวจ ฝนตกแล้วเอ้า นี่นะคะเป็นคุณตำรวจนะคะ มีห้องน้ำหญิงห้องชายเนาะ ไม่ได้ทุกคนเราต้องสังหารทิ้งนะคะ เราจะล่อไปที่ที่ไม่มีคนอยู่นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราจะเอาศพมาเอกไว้ตรงนี้นะ เราสามารถเลื่อนอันนี้มาด้วยนะ มาเลื่อนไว้ตรงนี้ แต่มันก็เข้าไปอีกทางได้นะ ชึบชึบโอเคตั้งไว้นะ ชึบชึบชึบแต่มันไม่สามารถผลักได้เลย มีคน มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มรอสองคนนี้ รอให้ทุกคนไปก่อนเนาะ แล้วเราก็ลงมือสังหารเลยนะคะ รอให้ไปก่อน เอ๊ะทำไมกระเป๋าลอยได้วะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอามีดเอามีดเอามีด ได้เวลาฮีโร่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ย จะไปไหน <laughs> เดิน มันต้องตาย เฮ้ยย่า อ่ะ ทำไมตายยากตายเย็นจัง เกมมานี่ นี่เนี่ยไม่ตายตายตายซะตายซะ ทุกคนฆ่ายากมากเลย เราต้องใช้ นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปแล้ว อะไรเดีย เดี๋ยวเราขอเริ่มใหม่นะทุกคน เราจะแต่งตัวใหม่ด้วยนะ หรือว่าเราจะแต่งตัวเป็นทหารดีด้วย แต่งตัวทหารก็เท่นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลย มาแล้วนะคะ เราจะทำการฆ่าเหมือนเดิมค่ะทุกคน เราจะต้องเอาอันนี้นะคะ ไปวางไว้ที่ลับสายตาคนค่ะทุกคน ฟักทองนี่นะคะฟักทองนะ เราสามารถเก็บมาได้นะ เราต้องรอนะคะให้คนมาติดกับก่อน คือกระเป๋ารุงรังมากแก เดี๋ยวมาด้วย โอเค ตอนนี้ผมมาแล้วนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ นะเปลี่ยนทรงผมนะคะ กับเปลี่ยนแต่งตัวมาเนาะ เราวางระเบิดตรงนี้นะคะ ไม่รู้จะได้ผลเปล่าวะ ไหนเนี่ยแก คุยกับผู้ชายอีกแล้วนะ ไอ้เจ้าคนเนี้ยทุกคน ไอ้คนผมสีบรอนซ์ตรงเนี้ย เนี่ยสีเขียวเนี่ย สีเขียว อ่อนเข้มพวกนี้ มันไม่มีใครมาเลยทุกคน เราต้องการลงมือสังหารแล้วนะคะ มาค่ะ เอาระเบิดไปวางเลยค่ะทุกคน เอาระเบิดไปวางเลย เอาระเบิดไปวางเลย ยุ่ง ตุ้ม เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ สังหารคนไปเรียบร้อยร้อยร้อยแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ แบบนี้สิเขาเรียกว่า เราสังหารที่ดีนะอิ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  มีคนมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะฆ่าสังหารตรงนี้เลยเนาะ นี่นะคะทุกคน เฮ้ยมันมี คนไปฟ้องเหรอ มีคนไปฟ้อง มีคนไปฟ้อง วางก่อนทุกคนเราต้องวิ่งตีหน้าใสตีหน้าซื่อไปก่อน แกตายแน่ไอ เลบารุแกตายแน่ ไม่รู้จำชื่อถูกหรือเปล่านะแต่เสียงผมเหมือนมาก แกกลับไปแกเจอฉันแน่ เฮ้ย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  เฉียวหน้าไปแล้วเฉียวหน้าไปแล้วเฉียวหน้าไปแล้ว แกตายแน่ จ้ะ นั่น ไออีกนั้นแล้วนะ โอเคคลิปก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าไม่สนุกอย่างไรเราก็จะมาทำให้ทุกคนดูใหม่เนาะ ก่อนที่จะไปนะคะเดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้ก่อน มันได้อะไรวะ โอ้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนนะ มีตุ๊กตาด้วยว่ะทุกคน มันจะได้ปะวะ มันสุ่มให้เรานะ ว่าจะได้ตัวไหน อ๋อ ไม่ได้อดนะ เอา คืนไปหน่อยเอามา เอาอันใหม่ไปก่อนเอา มา ได้ยังได้ยัง ไปอีกค่ะไปอีก ตรงนั้นแหละ คีบมา ได้ไหม ได้ทุกคน เย้ได้ว่ะได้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 โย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  นี่นะคะเป็นตุ๊กตาแบบนี้ ไว้ออกมานี่ไงลูกเมียนะคะ ก็ตรงนั้นแหละ กดไปดีครับ เอาแพนเค้กมา เอาเค้กมาให้ฉัน นี่ดูแมวสิ เนี่ยแพนเค้ก คีบตุ๊กตา ปึ้ง อ้าว ไม่ได้อะ เอาได้ อ้าวไม่ได้ เอ๊ะไปแล้ว